ย์โพสต์ เกี่ยวกับ JSON เอาไว้นะคะ เข้าไปดูได้ ตรงนี้มันจะมี 2 อันคืออาจารย์เขียนทำโค้ดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ run ให้ดูนิดนึงนะคะ อาจจะไม่มีสไลด์คือทำไม่ทันเอาโค้ดไป ธรรมดาไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะมี เป็น คู่มือให้ด้วยมีอยู่ อันนี้จะ เป็น library ที่ เหมือน library มาตรฐานของ Java ที่เป็น extension เนาะ ทุกอย่างถ้าเกิดเป็น standard library ของ Java มันจะเป็น Java จุด Java จุด util Java จุด io คราวนี้อะไรที่มันเป็น extension อะไรที่มันเป็น library พิเศษ ที่เป็นของ Java ส่วนใหญ่มันจะเป็น Jakarta dot อะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นอะไร Jakarta จุดเนี่ย อันนี้ก็เชื่อใจได้เพราะว่าเป็นแบบเหมือน เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับ Java เขาดูแลอยู่นะคะ ตอนนี้เพราะฉะนั้นในการที่จะอ่านไฟล์ JSON นะก็ มันจะมีวิธีการเขียนอยู่ 2 แบบ อาจารย์เอาแบบง่ายมาให้ดูอันนึงนะคะ มาดูนิดนึงก็คือ สิ่งที่เราทำเอาง่ายๆเลยขออันนี้ สมมติอาจารย์มี Object อยู่อันนึง Object Restaurant Object Restaurant แล้วก็อาจารย์อยากจะเขียน Object นี้ลงไฟล์ นะคะ อันนี้ก็คือคลาสชื่อ one object นะ อาจารย์ก็จะต้องทำ JSON เป็น JSON builder นะคะ ก็เหมือนมันเป็น builder อะก็สร้าง object builder อันนี้ขึ้นมา คราวนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราจะใช้ตัว builder อันเนี้ย เราจะแปลง object เราให้เป็น JSON พอเราแปลง object ให้เป็น JSON ปุ๊บ เราจะได้เป็น string ก้อนหนึ่งมานะคะ พอเราได้ string ปุ๊บ เนาะเราก็จะเขียนลงไฟล์นะคะเดี๋ยวจริงๆ เดี๋ยวอาจารย์ทำทีละส่วนให้ดูดีกว่า เราก็รู้จักไฟล์ JSON เนอะไฟล์ JSON จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็น ปีกาเปิดปิดเนาะ แล้วก็จะมีคอมมาคั่นในแต่ละอันก็จะเป็น string colon string ก็คือ key กับ value เนาะ แล้วก็ ตอนนี้อาจารย์มี object ชื่อ restaurant เหมือนตะกี้นี้ที่เราใช้กันอยู่เนาะ มี name type address อาจารย์ลืม private นะคะ คราวนี้มาดูนิดนึง พอเราจาก object เราแปลงให้เป็น JSON นะคะ มันก็จะสร้างเป็น string JSON ให้เรา พอเราได้เป็น string JSON ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเขียนลงไฟล์นะคะนี้อาจารย์ตัดจากอันที่มันเป็น result เนอะหน้าตาแบบนี้ อาจารย์ใช้ไฟล์ writer บวกกับ print writer นะคะ เขียนลงไฟล์ไปเลย แล้วก็ปิดไฟล์เนาะ เพราะฉะนั้นอารันอีกรอบนึง เดี๋ยวจะมีไฟล์ชื่อ restaurant1.json ออกมาค่ะนี่หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้ามันไม่สวยงาม อันเนี้ยคนอ่านยากยิ่งมันมีเยอะๆจะยาวเลย ถ้าคุณอยากจะให้คนอ่านง่ายๆ มันจะทำได้แบบนี้คือเราจะสร้างอยู่ข้างล่างนะ ถ้าต้องการให้คนอ่านไฟล์ง่ายๆ เราจะทำแบบนี้ก็คือ ตอนที่เราสร้างตรง object นะคะเราใส่ config ไปนิดนึงนะคะ โดยที่เดี๋ยวเราจะระบุ config config หน้าตาเป็นยังไง config จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือเราจะสร้าง JSON ที่มี config สวยๆ นะคะ ก็คือ เดี๋ยว import กัน สร้าง object config แล้วเราบอกว่า config อันนี้ขอเป็น format สวยๆ นะ แล้วเราก็ build ออกมานะคะ ถ้าเรารันตรงนี้ตะกี้ให้ดูนิดนึง อันนี้อ่านยากเนาะ ถ้าเราทำด้วย config แบบ formatting อาจจะเห็นว่า string สวยงามขึ้น ไฟล์สวยงามขึ้น มนุษย์อ่านง่าย แต่โปรแกรมอ่านยากถ้าโปรแกรมอ่านคุณต้องมานั่งอ่านทีละบรรทัดปะวน for loop อ่านทีละบรรทัด แต่ถ้าเกิดเป็นตะกี้โปรแกรมอ่านง่ายไหมอยู่บรรทัดเดียวสบายกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้น แล้วแต่ว่าคุณจะให้มนุษย์อ่านหรือให้คอมพิวเตอร์อ่านนะคะ อันนี้อาจารย์ทำให้คอมพิวเตอร์อ่าน เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะไม่มี config นะคะ จะเป็นแบบนี้เฉยๆ อันนี้ก็มันคอมพิวเตอร์อ่านง่าย คราวนี้พอคุณเขียนแล้ว อาจารย์อยากจะอ่านนะคะ เดี๋ยวจะเอา print out ตรงนี้ออกนิดนึง run อีกรอบนึงตัวนี้อาจารย์เขียนไฟล์เฉยๆ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นผลออกมา คราวนี้อาจารย์จะแปลงมันเป็น object จากตรงนี้พอคุณเขียนลงไฟล์เป็น JSON แล้วเนาะเป็น JSON ที่มนุษย์อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เสร็จแล้วเราจะอ่าน เวลาอ่านก็ทำคล้ายๆเดิม ตรงนี้อาจารย์ใช้ buffer reader กับ file reader นะคะ แล้วก็ read line มาบรรทัดเดียวนี่แหละเอาง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วสิ่งที่อาจารย์จะทำก็คืออาจารย์จะแปลงจาก JSON เป็น object เลย read from JSON string ที่คุณอ่านมาจาก reader เนี่ย แล้วคุณบอกว่า JSON อันเนี้ยแปลงมันให้เป็น object restaurant ให้หน่อย คุณก็จะได้เป็น object restaurant ออกมา แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะ print ผลลัพธ์ออกมานะคะซึ่ง to string ของ restaurant จะเป็น format to string ของ IntelliJ ที่มันทำแบบเนี้ย เอ้า เดี๋ยว เออ มันก็ทำเหมือนนั่นเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ขอแปลงมันนิดนึงเราจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ให้มีแค่แบบชื่อ อ่ะประมาณนี้ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาลองดูนิดนึง อ่ะตรงนี้อาจารย์ก็จะได้ข้อมูลร้านอาหารออกมานะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นการอ่าน JSON แบบง่ายๆ1 Object ก็คือเรามี Object แล้ว แปลง Object เป็น JSON เขียน JSON ที่เป็น string ลงไฟล์ พอเราจะอ่านนะคะ เราก็อ่านมาแบบหนึ่งบรรทัด แล้วเราก็แปลงจากตัว JSON ที่เป็น string ให้เป็น Object เลย อันนี้ option ที่1นะคะ คราวนี้อาจารย์คิดว่าหลาย ๆ คนเวลาที่คุณเขียนไฟล์อ่ะ เราอาจจะเขียนเป็น array หรือเป็น list เนาะเพราะอาจารย์จะมีอันนี้เป็น array object เข้าไปดูใน array object array object เนี่ยก็คือแทนที่จะมี restaurant อันเดียว เราจะมี list ของ restaurant แต่step เดียวกันนะคะ พอคุณได้ ของ restaurant ปุ๊บ คุณมาก็มาสร้าง JSON builder แล้วคุณก็เขียนเป็น string เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ดู อันนี้ขอเป็นมนุษย์คอมพิวเตอร์อ่านง่ายนะคะ แต่มนุษย์อ่านยาก คือจะเป็นไฟล์ชื่อเป็น restaurant จะเห็นว่าอันนี้มันก็จะเป็น list เนาะ มันจะมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไร bracket อยู่ข้างหน้า แล้วก็จะมี restaurant สองร้านคือ Art of Coffee แล้วก็ชายสี่นะคะใช่ว่าเวลาที่เราให้ JSON มันเขียนออกมา มันจะเรียงตามตัว attribute จะเรียงตามตัวอักษร มันจะไม่ใช่ name ขึ้นก่อนเนาะ มันจะเรียงตามตัวอักษร ถ้าดู restaurant อาจารย์จะมี name ขึ้นก่อนเนาะ อันเนี้ยจะ name มา type แล้วก็ address นะคะ เวลาที่อาจารย์ print to string ของ IntelliJ จะเป็น name ขึ้นก่อน แต่เวลาคุณใช้ JSON ในการแปลงเป็น JSON เนี่ยเขาจะเรียงตามแบบเรียกว่าอะไรนะตัวอักษรนะคะคราวนี้พอคุณได้เป็นไฟล์ JSON ที่เป็น array แล้วเวลาอ่านจะคล้ายๆเดิมนะคะแต่ต่างกันนิดนึงก็คือตรงนี้เหมือนเดิมเราใช้ buffer reader อ่านมาแค่หนึ่งบรรทัด เพียงแต่ว่าตอนที่เราแปลงเป็น JSON นะคะ เราต้องระบุนิดนึงว่า type เป็น array list ของ restaurant นะ นะคะ แล้วก็พอคุณอ่าน from JSON ปุ๊บ คุณก็จะได้ type เป็น array list ของ restaurant แล้วคุณก็วน loop เอา list นี้ไปใช้ได้แล้ว แล้วตรงนี้ก็คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการที่จะอ่านเขียน JSON แต่จะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือคุณต้องมีก้อน object ในการอ่านและเขียน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาคุณเขียนนะ คุณอาจจะเอา object A object B object C มาเขียนรวมๆกันอย่างเงี้ย มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้ามาดูใน จะไว้ไหนถ้ามาดูในนี้เนาะ JSON binding ที่อาจารย์โพสต์เอาไว้ในนี้นะคะ ในนี้มันจะเป็น JSON binding ใน JSON binding คำว่า binding คือ bind แปลว่าเชื่อม ก็คือเหมือนเราเชื่อม JSON กับ object นะคะ อีกอันนึงก็คือมันจะมีอันนี้ JSON processing JSON processing มันจะไม่ยุ่งกับ object มันจะยุ่งกับ primitive type ที่อยู่ในนั้นละนะคะอ่ะตัวอย่างจะอยู่ในนี้ อาจารย์จะมีอันที่เป็น read field read one object ตรงนี้อาจารย์มีไฟล์ one restaurant อยู่ละนะคะ ก็คือตัว one restaurant เมื่อกี้นี้ที่คุณเขียนไปนะคะ art of coffee ถ้าคุณจะอ่าน field one object คุณทำแบบนี้ อีกวิธีหนึ่งคือใช้เป็น reader นะคะนี่เอาการอ่านก่อนการเขียนค่อยว่ากันอันการอ่านก่อนเพราะถ้าเกิดเรามีไฟล์ JSON ละ ถ้าเราไม่อยากอ่านเป็น object เราไม่มี object รองรับ เราอยากอ่านมาทีละ attribute เราใช้เป็น JSON reader สิ่งที่เราได้มาเราจะได้เป็น JSON object แล้วเราก็สามารถที่จะเรียกทีละ field มาได้ เช่น get string name get string type get string address ถ้าเป็น double หรือ string อะไรแปลกๆ type แปลกๆ มันจะต้องเป็นแบบเหมือน get JSON number แล้วคุณค่อย dot x value นะคะ double value float value นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น int มันจะมี get int นะ มันจะมีแค่บาง type แบบ type แปลกๆ ยากๆ เนี่ย มันจะต้องเป็น JSON number ก่อน แล้วคุณค่อยแปลงทีหลังพอคุณได้ตรงนี้ปุ๊บ แล้วคุณก็สามารถนำ field นั้นมาใช้ได้เดี๋ยว run ให้ดูนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คืออาจารย์หยิบมาแต่ละ field เลยนะคะ นอกจากนั้นถ้าเราเก็บเป็น array ก็ทำคล้ายๆกันเนาะ ก็อ่านมาปุ๊บ แต่ตรงนี้เนี่ยตอนที่เราได้มาแทนที่เราจะได้เป็น JSON object เราอ่านมาปุ๊บเราจะได้เป็น JSON array พอได้เป็น JSON array ปุ๊บ คุณจะต้องวน for loop แล้วก็ไปดึงเอา JSON object ออกมา ซึ่งก็จะเป็น JSON array get value as JSON object แล้วเราก็วน for loop อันนี้คือถ้าเราต้องการทีละ field นะคะ อันนี้คือการอ่าน คนนี้การเขียน โอ้ซับซ้อนมากเลย อาจารย์เลยไม่ได้ทำโค้ดให้ อันนี้คุณไปอ่านเองนะคะ การเขียน ถ้าเราอยากจะเขียนทีละ field ลงไปในไฟล์ JSON นะคะ มันจะมีแบบนี้ ก็คือมันจะมีได้หลากหลายวิธีนะคะ วิธีหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์เอาวิธีหนึ่งที่พอที่จะทำได้ ทำแบบนี้ เขียนทีละ field เปิดไฟล์ writer สร้างเป็น JSON generator แล้วก็เอา gen เนี่ยมา write object แล้วคุณก็เขียนเลยว่าอ่ะอันแรกให้ first name ชื่อดุกนะ last name ชื่อ Java นะ ก็คือแบบเขียนไปทีละ field เลย อันนี้คือเป็นวิธีการเขียน ซึ่งมันก็ งานเขาเรียกว่าอะไรงานใช้แรงงานเนาะเป็นงานใช้แรงงาน แต่ถ้าคุณทำเป็น object เหมือนตะกี้นี้ใช้เป็น JSON binding ง่ายกว่า เพียงแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดก็คือคุณจะต้องมีก้อน object อันนั้น อันนี้มันก็จะสำหรับถ้าเกิดคุณแบบต้องการเอาข้อมูลตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ทีมาเขียนใส่ JSON นะทำแบบนี้ แต่ถ้าเกิดข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในก้อน object ละ เราจะเขียนใส่ JSON ใช้ JSON binding ง่ายกว่า นะคะอ่ะโค้ดอาจารย์โพสต์ไว้ให้แล้วเนาะอยู่ใน GitHub ตรงนี้นะคะ ลองเข้าไปดูใน com.xml ดูนิดนึงก็คือ library ที่เราใช้ เราจะต้องใช้ อันที่เป็น Eclipse Yasson อันนี้จะช่วยในการจัดการ JSON แล้วมันจะมีอยู่สองอันก็คืออันที่เป็น JSON binding กับ JSON processing คือถ้าคุณเอาอันใดอันนึงก็เอาอันใดอันนึงก็ได้ อันนี้อาจารย์มีสองแบบอาจารย์เลยแยกเป็นสองอัน นะคะ อันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็น binding เอาแค่อันล่างก็พอนะ ก็จะใช้งานได้ละ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ processing คืออ่านเขียนทีละ field อะค่ะ เราจะใช้อันนี้ เนาะหรือถ้าขี้เกียจก็แปะไปทั้งหมดเลยแต่ว่าเราก็จะต้องบำรุงรักษาเวอร์ชันอะไรพวกนี้นั่นเอง